สวัสดีค่ะ ขวัญจาก STARTUP NOW นะคะ วันนี้ขวัญจะมาสอนทุกๆท่าน ยิงโฆษณา Facebook Ad ด้วยมือถือค่ะ อย่างที่เคยเกริ่นไปนะคะ ในหลายๆคลิป ที่เคยทำไว้แล้วนะ เวลาที่เรายิงโฆษณา Facebook อ่ะจริงๆแล้วนะคะ ขวัญจะแนะนำว่าการยิงโฆษณา Facebook นะคะ ควรที่จะใช้คอมพิวเตอร์ในการยิงจะดีกว่า เพราะว่า ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เรายิงโฆษณา Facebook เนี่ยเราใช้มือถือกับแท็บเล็ตกับคอมพิวเตอร์มันจะมีฟีเจอร์ในการเลือกตัวเลือกโฆษณาค่ะไม่เหมือนกัน การที่เราใช้มือถือหรือแท็บเล็ตเนี่ยไอตัวเลือกต่างๆ เวลาเรากดยิงโฆษณาค่ะจะมีน้อย เพราะฉะนั้นการตั้งค่าเนี่ยมันจะตั้งค่าได้น้อย แต่ข้อดีของมันนะคะก็คือมันจะง่ายสำหรับมือใหม่นะคะหรือว่าอาจจะมีบางท่านจริงๆที่ไม่สะดวกที่จะใช้คอมพิวเตอร์นะคะอาจจะไม่ได้มีโน้ตบุ๊กแล้วก็เวลาที่เราจะยิงโฆษณาเราอาจจะไม่ได้ยิงโฆษณาที่ซับซ้อนมากนัก อยากที่จะลองใช้มือถือยิงง่ายๆดูนะคะ วันนี้ขวัญก็จะมาสอนวิธีนะคะในการใช้มือถือนี่แหละยิงโฆษณา Facebook ว่าทำยังไงนะคะเดี๋ยวเรามานะคะดูกันที่หน้าจอมือถือได้เลย เวลาที่เราจะยิงโฆษณา Facebook นะคะ เราจะใช้แอปที่ชื่อว่า Business Suite นะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม เป็นสีเทาๆนะคะ เวลาที่เราจะเริ่มยิงโฆษณาให้เรากดเข้าไปในแอป Business Suite นี้ได้เลยนะคะ ในส่วนตรงนี้ขวัญจะมันจะขึ้นมาเป็น เพจที่เราจัดการอยู่แล้วนะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะกดสลับ สมมุติว่าเรามีธุรกิจหลายธุรกิจนะคะ มีเพจดูแลหลายเพจ เราสามารถกดสลับที่มุมซ้ายล่างได้ตรงนี้ เห็นไหมมันก็เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมา แล้วก็ไปกดที่ด้านบนตรงนี้นะคะ มันก็จะสลับเพจได้ว่าเราจะเอาเพจไหนยกตัวอย่างสมมุติขวัญจะโฆษณานะคะ ในเพจ STARTUP NOW เนี่ยแหละ วิธีการนะคะให้เราโพสต์ ถ้าเราอยากที่จะโฆษณาโพสต์ให้เราโพสต์ตัวโพสต์ที่เราต้องการไปในเพจก่อน เมื่อเราโพสต์เรียบร้อยแล้วให้เรากลับมาที่แอปนี้นะคะ เสร็จแล้วกดตรงนี้ได้เลย แล้วก็เลื่อนไปนะคะไปหาโพสต์ที่เราอยากที่จะโฆษณา ขวัญยกตัวอย่างนะ เช่นขวัญอยากจะโฆษณาโพสต์นี้ก็แล้วกันนะคะ ของเราเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการทำโพสต์ขึ้นมานำเสนอสินค้าและบริการ มันก็จะมีปุ่มอยู่ด้านขวาล่างถูกไหมคะว่า promote post promote post นะคะ ให้คลิกที่คำว่า promote post 1 ครั้ง เริ่มต้นแบบอย่างแรกเลยที่เราต้องตั้งค่านะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเซตไอตัวเป้าหมายนะคะ หรือ objective ของการโฆษณานั่นเอง สามารถกดดูเพิ่มเติมได้ มันก็จะมีตัวเลือกให้เลือกเนี่ย4ตัวเลือกนะคะ คือเพิ่มจำนวนคนเข้าเว็บไซต์ เพิ่มการมีส่วนร่วม เพิ่มจำนวนข้อความ และเพิ่มจำนวนการโทร ในส่วนตรงนี้อยากให้ความสำคัญกับมันนะ คือ เวลาที่ Facebook เขาถามว่าคุณมีเป้าหมายอะไรในการกดโฆษณาโพสต์นี้เนี่ย มันมีผลเวลาที่เขาเอาไปคำนวณอัลกอริทึมในการนำส่งโฆษณาให้เรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราเนี่ยโฆษณาโพสต์นี้ เราอาจจะทำเป็นคลิปไวรัลวิดีโอขึ้นมา เราอยากที่จะให้คนดูเยอะๆ หรือกดแชร์เยอะๆนะคะ สิ่งที่เราต้องการคือ การมีส่วนร่วมหรือ engagement ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราติ๊กตรงนี้เลย อยากได้คนที่มามีส่วนร่วมเห็นไหมแสดงโฆษณาแก่คนที่มีแนวโน้มจะแสดงความรู้สึก แสดงความคิดเห็นและแชร์ Facebook จะไปทำการนะคะ เขาจะไปวัดเลยว่าในระบบ Database ของเขาในประเทศไทยเนี่ยนะคะแบ่งคนออกเป็นคนที่ชอบมีส่วนร่วม กับคนที่มีส่วนร่วมบ้าง ไม่มีส่วนร่วมบ้าง ก็คือกลางๆอ่ะกับคนที่ไม่แบบมีพฤติกรรมอ่ะไม่ชอบมีส่วนร่วมเลย คือเวลาเล่น Facebook เนี่ยไถดูอย่างเดียวนะคะ ไม่ค่อยกดไลค์กดแชร์เท่าไหร่ ถ้าเราเลือกเป้าหมายการโฆษณาถูกต้อง คือเลือกเป็นอยากเพิ่มการมีส่วนร่วมให้กับโฆษณานี้นะคะ มันจะนำส่งไปหาคนที่อย่างที่มันบอกเลย มีแนวโน้มจะมีส่วนร่วมกับเรา ไอคนที่มันดูพฤติกรรมเขาทุกวันอยู่แล้ว เก็บข้อมูลอยู่แล้วว่ากลุ่มเนี้ยชอบมีส่วนร่วมกับโพสต์นะ มันจะนำส่งให้ก่อน ก็คือมันจะมีแนวโน้มว่าแคมเปญโฆษณาเราจะประสบความสำเร็จมากกว่า ถูกปะต่อมาถ้าสมมุติว่าไอ้กลุ่มคนที่ชอบมีส่วนร่วมเนี้ยนำส่งหมดละ มันก็จะทยอยนำส่งมาหาคนที่เป็นกลุ่มมีส่วนร่วมบ้าง ไม่มีส่วนร่วมบ้างนะคะ แต่มันจะไม่นำส่งไปหาคนที่มีพฤติกรรมแบบ มือหนักอะไม่ค่อยมีส่วนร่วมเลยเห็นปะเพราะฉะนั้น เราต้องเลือกเป้าหมายให้มันเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการนะคะะถ้าเราอยากได้ engagement หรือส่วนร่วมกับโพสต์ก็เลือกเพิ่มการมีส่วนร่วม แต่ถ้าไม่ใช่โพสต์นี้ที่เราอยากจะโฆษณานะคะ เราอยากที่จะ สร้างยอดขายอยากให้คนทัก inbox เยอะๆอ่ะเราก็กดเพิ่มจำนวนข้อความถูกไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมคะแสดงโฆษณาต่อคนที่มีแนวโน้มจะส่งข้อความถึงคุณบน Facebook ความหมายก็คือ Facebook มันจะแบ่งคนเป็นคนที่ชอบทัก inbox เพจต่างๆ กับคนที่ทักบ้างไม่ทักบ้าง กับคนที่ไม่ทักสั่งซื้อของอะไรเลย ถ้าสมมุติว่าเรานะคะเลือกถูกต้องเป็น เนี่ยค่ะเพิ่มจำนวนข้อความมันก็จะ มีอัลกอริทึมที่คิดนำส่งไปหาคนที่มีแนวโน้มจะทัก inbox มาสั่งซื้อมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายตรงนี้นะคะเลือกให้ถูกต้อง ต่อมานะคะ เรื่องของปุ่มนะคะก็ การที่ถ้าเราเลือกเป็น เพิ่มแบบเหมือนจำนวนข้อความนะคะเลือกเป้าหมายเป็นการส่งข้อความมันจะสามารถส่งไปได้หลายที่ถ้าเป็นอันแรกเลยเห็นไหมคะส่งข้อความเฉยๆมันจะส่งไปที่ inbox page ของเรานะคะหรือว่า บางประเทศอะ WhatsApp เนี่ยเป็นที่นิยมนะคะก็สามารถตั้งค่าให้ส่งไปที่ WhatsApp ได้แต่ว่าประเทศไทยก็ไม่ค่อยใช้กันนะคะส่วนใหญ่คนทัก inbox อยู่แล้วในส่วนตรงนี้ไอ้ปุ่มเนี่ยเราก็ค้างไว้ที่คำว่าส่งข้อความนี่แหละค่ะถูกแล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของหมวดหมู่โฆษณาพิเศษนะคะคือตอนนี้ Facebook เขาจะมี เรื่องของ พวก sensitive content ต่างๆคือเขาอยากจะทราบว่าไอ้คอนเทนต์ของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับประเด็นทางสังคมพิเศษหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยถ้ามันไม่ใช่อยู่แล้วเราขายของตามปกติเราก็ไม่ต้องกดเปิดนะคะกดค้างไว้อย่างนี้ได้เลย ต่อมาเป็นเรื่องของการตั้งค่าที่สำคัญละเป็นเรื่องของการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายนะคะ การตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายตรงนี้อย่ากดผ่านนะเราควรตั้งค่าเสมอตั้งค่าให้ถูกต้องตามกลุ่มเป้าหมายของธุรกิจเรานะคะ ให้กดตรงนี้ก่อนเลยแก้ไขนะคะ พอกดแก้ไขปุ๊บเราจะสามารถกำหนดลักษณะเจาะลึกเบื้องต้นได้ว่าเราอยากจะนำส่งโฆษณาไปหาใครนะคะเช่น อันแรกเลยเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งนะคะค่า default มันจะเป็นคำว่าไทยขวัญยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะคะ ถ้าเราอะ สมมุติเราเปิดร้านอาหารใช่ไหมหรือว่าเราขายของแบบเฉพาะในพื้นที่ให้บริการแค่กรุงเทพแบบนี้เราไม่ควรที่จะยิงโฆษณา ไปหาคนทั้งประเทศถูกไหมมันเปลืองอะ เราไม่ได้จะบริการคนที่อยู่นอกกรุงเทพอยู่แล้วเราจะตั้งตำแหน่งที่ตั้งเป็นไทยทำไมนะคะแต่ถ้าสมมุติว่า ธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่ส่งได้ทั่วประเทศส่งไปรษณีย์ได้พูดง่ายๆเราจะค้างเป็นไอ้ตำแหน่งที่ตั้งเป็นไทยอย่างเงี้ยถือว่าโอเคนะคะเราสามารถตั้งค่าได้ก็แค่คลิกเข้าไปเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็กดลบเอาสมมุติว่าเราจะพื้นที่บริการของเรามีแค่กรุงเทพเราก็พิมพ์ได้เลยก็กดลบไทยออกก่อนนะเสร็จแล้วก็พิมพ์นะคะ พิมพ์ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะเนี่ยมันเพราะมันจะขึ้นอัตโนมัติอยู่แล้วเห็นปะคะ กรุงเทพมหานครประเทศไทยเห็นไหมก็คลิกไป1ครั้ง ก็ได้แล้วนะคะหรือว่าถ้าสมมุติว่าธุรกิจเรา มี3ที่กรุงเทพชลบุรีอุดรธานีนะคะเราก็พิมพ์ต่อได้ชลบุรีแล้วก็พิมพ์ต่อไปนะคะเห็นปะมันก็จะขึ้นแล้วชลบุรี อย่างนี้ แล้วก็เมื่อกี้อุดรใช่ไหมอุดรนะคะเรียบร้อย เมื่อเรานะคะ ตั้งค่าตัวตำแหน่งที่ตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็กดโอเคได้เลยนะคะด้านล่างมันจะมีคำว่าบันทึกอยู่เราก็คลิกคำว่าบันทึกถือว่าเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะกรุงเทพชลบุรีอุดรธานีนะคะต่อมาเป็นเรื่องของคุณลักษณะนะคะคือเป็นเรื่องของการเจาะลึกเพิ่มเติมเราลองคลิกดูว่ามันมีตัวเลือกอะไรบ้าง เราสามารถ เลือกได้หลากหลายเลยนะคะเรื่องแรกเลยคือเรื่องของความสนใจหรือ interest ต่างๆขวัญยกตัวอย่างเช่นสมมุตินะคะเราขายของเนี่ยเกี่ยวกับ ความสวยความงามนะคะเราสามารถลอง search คำว่า beauty ก็ได้เป็นคนรักสวยรักงามเห็นไหมมันก็จะมี ความงามอันนี้ก็คือเป็นคนที่มี interest นะคะหรือความสนใจในเรื่องเกี่ยวกับความงามหรือว่าถ้าเราไม่เอาเราลบทิ้งไป ลองพิมพ์คำว่า skin care ก็ได้สมมุติเราขายพวกเกี่ยวกับ สกินแคร์เนาะมันก็จะขึ้นมาเห็นไหมเยอะแยะเลยนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะ ยังสามารถเจาะลึกบางเรื่องได้ขวัญยกตัวอย่างสมมุติเราเป็นเซลล์ขายรถนะคะถ้าเป็นพวกรถเนี่ย ถ้าเราลองพิมพ์ดูมันเจาะจงรุ่นได้เลยนะสมมุติเราขาย Toyota Camry นะเราลองพิมพ์ดู Camry เห็นไหมขึ้นเลยเป็นเจาะเป็นรุ่นเลยนะคะคนที่สนใจรถยนต์ Toyota Camry อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะสามารถพิมพ์ได้หลากหลาย ในส่วนของ interest ตรงนี้ขวัญอยากที่จะให้ลอง test ดูนะคะคือบางทีเราอาจจะคิดได้เยอะ ในส่วนสมมุติเราขายเกี่ยวกับพวกอาหารเสริมอย่างเงี้ยมันพิมพ์ได้หมดเลยทั้งอาหารเสริมสกินแคร์ beauty ความงามใช่ป่ะ เราไม่รู้หรอกว่า interest ไหนเนี่ยมันขายดีเราต้องลอง test ดูเช่นเราทำแคมเปญนี้เราอาจจะลอง test คำว่า beauty นะคะแคมเปญหน้าเรามาทำอีกแคมเปญหนึ่งนะคะเราก็ลอง test คำอื่นดูอย่างนี้เป็นต้นนะคะการยิง ad ที่ดีอ่ะต้อง test นะไม่ใช่ว่าเราขายอาหารเสริมเราก็เอาสนใจอาหารเสริมแล้วจบเลยบางทีเราอาจจะไปขายดีที่ interest กลุ่มอื่นก็ได้นะคะเดี๋ยววันนี้ขวัญลองพิมพ์ง่ายๆไปสักอย่างหนึ่งแล้วกันสมมุติ เราขายรถมือสองอะไรเงี้ยอยากเอาคนสนใจ รถทั่วไปมันน่าจะเป็นคำว่ายานยนต์นะถ้าจำไม่ผิดถ้ารถยนต์อ่ะ เห็นไหมเป็นคำว่ายานยนต์อย่างนี้เป็นต้นนะคะนอกเหนือจากเรื่องของ ประชากรศาสตร์แล้วเนี่ยบางทีเราสามารถ ที่จะเจาะลึกไปเรื่องอื่นๆได้นะคะนอกเหนือจากเรื่องความสนใจแล้วเราเจาะลึกไปเรื่องอื่นๆได้นะคะยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมมันจะมีเราสามารถกดตรงนี้ได้คือบางทีเราคิดไม่ออกอะว่า ไอ้ที่เราขายอะเรามันจะต้องพิมพ์ความสนใจว่าอะไรมันจะมีด้านล่างอะค่ะตรงคำว่าเลือกดู เราลองคลิกเข้าไปนะคะ แล้วเราลองมาพิมพ์เยอะๆตรงนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเป็นตัวเลือกให้เราก็ได้นะคะเดี๋ยวขวัญลองพิมพ์ไปสักตัวหนึ่ง เนี่ยมันจะขึ้นเยอะกว่าเมื่อกี้คือเมื่อกี้พอเราขึ้นเราพิมพ์อะไรไปเนี่ยมันจะขึ้นตัวเลือกให้แค่ 3-4 ตัวแต่อันนี้มันจะให้เราดูเยอะๆเลยว่าเฮ้ยใช่อันนี้หรือเปล่านะคะหรือสมมุติเรา เป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยเราอาจจะลองพิมพ์ สมมุติเราขายอาหารญี่ปุ่นอย่างนี้เนาะ เราอาจจะลองพิมพ์ Japanese food ซิขึ้นไหมเอ้ยมีด้วยอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคือมันจะกดดูได้หลายแบบมากกว่านะคะ สมมุติเอาประมาณนี้พอกดบันทึก จริงๆนอกเหนือจากนี้ที่ขวัญอยากให้ดูด้วยนะขอกดอีกทีนึงนะคะมันจะมีเรื่องของ การศึกษาได้ด้วยเช่นเราลองพิมพ์คำว่าปริญญาตรีนะเห็นปะคืออันเนี้ยไม่ได้หมายความว่า เราสังเกตปะว่ามันจะมีคำว่าระดับการศึกษาอยู่บรรทัดที่2คือมันไม่ได้หมายความว่าคนเนี้ยสนใจเรื่องของปริญญาเอกปริญญาโทนะคือมันมีกำกับด้านล่างอยู่แล้วว่าระดับการศึกษาหมายความว่าเนี่ยเราจะยิงโฆษณาไปหาคนที่จบป.เอกป.โท หรือกำลังศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะคือเราต้องลองกดเล่นดูมันไม่ได้ตั้งค่าได้แค่ความสนใจอย่างเดียวมันตั้งค่าไปถึง เรื่องของข้อมูลทางประชากรได้เช่นจบการศึกษาระดับไหนนะคะแต่งงานแล้วหรือยังสถานะการแต่งงานเป็นยังไงนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติถ้าขวัญคลิกนะขวัญคลิกสมมุติว่าขวัญขายของราคาแพงนิดนึงใช่ป่ะแล้วขวัญรู้สึกว่า เราไม่รู้ว่าเราอ่ะจะไป เลือกยังไงดีนะคะหรือคนส่วนใหญ่ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นฝ่ายจัดซื้อทำงานอยู่ในบริษัทขนาดใหญ่ที่ส่วนใหญ่จะจบป.เอกป.โทป.ตรีขึ้นไปอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมาเลือกเรื่องของระดับการศึกษาตรงนี้ได้เห็นไหมคะว่า เป็นคนที่จบป.เอกป.โทนะคะหรืออย่างน้อยจบปริญญาขึ้นไปอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราต้องเลือกให้เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายของเราคือเราต้องวิเคราะห์มาแล้วว่าเฮ้ยคนส่วนใหญ่กลุ่มเป้าหมายของเรามีความสนใจในเรื่องอะไรส่วนใหญ่เขาจบการศึกษาระดับไหนนะคะคือมันต้องผ่านการทำเขาเรียกว่า target persona หรือกลุ่มเป้าหมายมาอย่างละเอียดนะ นี่ส่วนตรงนี้โอเคอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ ก็จะได้ละเห็นป่ะคะ กดบันทึกนะคะแล้วก็ต่อมาจะเป็นเรื่องของการกำหนด อายุนะคะในส่วนนี้ก็อย่างที่ขวัญบอกเราจะต้องผ่านการศึกษากลุ่มเป้าหมายของธุรกิจเรามาแล้วสมมุติว่าธุรกิจเรานะคะ คนส่วนใหญ่จะ ต้องจบปริญญาแล้วอะอยู่ในวัยทำงานใช่ป่ะเราอาจจะเลือกนะคะ22ขึ้นไป อ่ะ ไปจนถึงอายุ30 30 40อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเรื่องของเพศก็กดได้เลยทั้งหมดผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะสมมุติว่าเราขายของที่ ผู้หญิงซื้อก็ได้ผู้ชายซื้อก็ได้ก็กดทั้งหมดไปเลยแล้วก็กดบันทึกนะคะอย่างนี้ก็ได้ ต่อมา เป็นเรื่องของการกำหนดงบประมาณนะคะงบประมาณอันนี้คือ ให้เรานะคะเลื่อนตามงบประมาณที่เรามีได้เลยนะคะถ้าเราไม่แน่ใจเวลาที่เรายิงโฆษณาเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันจะมีปุ่มเครื่องหมายที่เป็นตัว i อย่างนี้ถูกไหมถ้าเราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเนี่ยเราสามารถกดได้เห็นปะคะมันก็จะบอกเลยเห็นไหมอันนี้หมายความถึงงบประมาณทั้งหมดงบประมาณของคุณที่จะเป็นแบบควบคุมจำนวนเงินที่คุณจะใช้จ่ายคราวนี้เราก็จะทราบละคำว่างบประมาณทั้งหมดหมายความว่าทั้งแคมเปญเนี้ยเราจะเสียเงินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเรามีงบอยู่ 1,000 บาทนะคะจะโฆษณา5วัน เราต้องตั้งตรงนี้มันเป็นการตั้งค่างบประมาณทั้งหมดนะไม่ใช่งบประมาณต่อวันเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งไปเลยที่ 1,000 บาทเห็นไหมแล้วระยะเวลาเรามากดบวกกดเพิ่มลดตรงนี้ว่าจะโฆษณากี่วันนะคะ หลังจากนี้ เวลาเมื่อเรากำหนดงบประมาณเสร็จแล้วเรามาดูตรงสรุปตรงนี้นิดนึงเห็นไหมคะคุณจะใช้จ่าย200 บาทต่อวันว่าถูกต้องตามที่เรากำหนดไว้ไหมนะคะหลังจากนี้ก็เลื่อนลงมาก็จะไม่มีการตั้งค่าอะไรละสามารถกดโปรโมทโพสต์เลยตรงนี้ได้เลยนะคะโฆษณาก็จะทำการนำส่งเข้าให้ Facebook พิจารณาคือโฆษณาเนี่ยมันจะไม่ได้รันเลยนะ หลังจากที่เรากดโปรโมทโพสต์Facebook เนี่ยมันจะพิจารณาก่อนว่าตัว แคมเปญโฆษณาของเรานะคะมีการทำผิดกฎอะไรไหมเช่นนะคะเรามีแบบเหมือนรูป before after หรือมีข้อความอะไรที่เป็นข้อห้ามการโฆษณาของเขาหรือเปล่า ถ้าไม่มีนะคะมันก็จะส่วนใหญ่แล้วอะไม่กี่ชั่วโมงนะคะมันก็จะขึ้นเป็นเหมือนกับว่า โฆษณารันละผ่านการพิจารณาแล้วนะคะแต่ปกติแล้วเวลาที่มันขึ้นว่า กำลังอยู่ในระหว่างพิจารณาเนี่ยถ้ามันเกิน 24 ชั่วโมงอะค่ะคือ Facebook เขาการันตีว่าเขาจะพิจารณากลับมาภายใน 24 ชั่วโมงนะถ้าสมมุติว่ามันเกินอะเราควรที่จะ มายิงโฆษณาใหม่แล้วเราต้องเช็คดูว่าเรามีอะไรทำอะไรผิดหรือเปล่านะคะ นอกเหนือจากนี้อันนี้ก็จะจบในส่วนของการยิงโฆษณาผ่านมือถือแล้วเนาะเห็นไหมว่ามีการตั้งค่าน้อยมากนะคะ ที่แนะนำเพิ่มเติมก็คือ เราควรที่จะมีแอปอีกแอปหนึ่งบนมือถือนะชื่อคำว่าโฆษณาตรงนี้นะคะดูตามหน้าจอได้เลยเห็นไหมคะมันจะมีคำว่าโฆษณาอยู่แอปเนี้ยมันจะเอาไว้ดูผลลัพธ์ของโฆษณาคือเมื่อสักครู่อ่ะ Business Suite เนี่ยเราจะเอาไว้นะคะตอบ inbox ลูกค้า ดูโพสต์ข้อความต่างๆสมมุติเราอยากที่จะ โพสต์ขายของอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ตัว Business Suite เนี่ยทำการโพสต์นะคะมีลูกค้าทักสั่งซื้อมาใช้ Business Suite ตอบเหมือนกันยิงโฆษณาก็ใช้ Business Suite ในการยิงนะคะ แต่เวลาที่เรายิงโฆษณาเสร็จแล้วเราอยากจะดูผลลัพธ์โฆษณาค่ะเราควรที่จะใช้แอปอีกแอปหนึ่งชื่อว่าโฆษณาตรงนี้เลยนะคะเนี่ยกดเข้าไปนะคะมันก็จะ ดำเนินการต่อมันก็จะลิงก์อัตโนมัติเลยเป็นบัญชีของเราเสร็จแล้วมันจะไปดึงค่ามาทันทีนะคะว่า มันจะไปดึงค่ามาทันทีเลยว่าเรามีแคมเปญโฆษณาอะไรอยู่บ้างนะแล้วก็ผลลัพธ์โฆษณาต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะก็จบกันไปแล้วนะคะกับการ ทดลองนะคะยิงโฆษณา Facebook ด้วยมือถือนะคะในส่วนนี้ขวัญขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าการยิงโฆษณาด้วยมือถือเนี่ยอยากที่จะให้สำหรับคนที่อาจจะติดจริงๆ เช่นไม่มีโน้ตบุ๊กไม่มีคอมพิวเตอร์นะคะไม่สะดวกจริงๆที่จะใช้โน้ตบุ๊กในการยิง แต่ว่าถ้าใครมีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วมีคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว แนะนำให้ใช้ Facebook Ad Manager ในการยิงจะดีกว่า แต่ว่ามันก็จะยากหน่อยนะ คือมันอาจจะใช้เวลามากขึ้นประมาณสัก10 นาที 15 นาทีอะไรเงี้ย เพราะตัวเลือกมันจะเยอะมากนะคะ อันนี้เราก็ลองปรับใช้ดูว่าเราเหมาะในการยิงโฆษณาด้วยอะไร เราถนัดยิงโฆษณาด้วยอะไรมากกว่ากันนะคะ เดี๋ยวในส่วนของคลิปนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากที่จะดูว่าวิธีการยิงโฆษณาด้วย Facebook Ad Manager อะค่ะ ยิงยังไง เดี๋ยวขวัญจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ก็เดี๋ยวดูตามลิงก์ได้ในส่วนของคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของมือถือทั้งหมด ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ อยากที่จะหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับความรู้ด้านการตลาดออนไลน์นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง STARTUP NOW ไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาที่ทางขวัญเนี่ยมีคลิปใหม่ๆดีๆออกมาจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ